สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่อง YouTube วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ ครับวันนี้อยู่กับ Honda Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ รุ่นนี้ เป็น เขาเรียกว่า เป็นรุ่น S12 นะครับ เจ้าของรถ แจ้งผมว่าสายพานขาดจริงไหมเดี๋ยวเราถอดดูเลยผมจะไม่สตาร์ทใดๆทั้งสิ้นเลยผมจะถอดให้ดูเลยว่า เจ้าของรถคนนี้น่าจะมีประสบการณ์มากพอสมควรนะครับเกี่ยวกับการใช้รถเขา confirm มาเลยว่าให้เปลี่ยนสายพานเดี๋ยวเราถอดดูว่าเขาสั่งให้เปลี่ยนสายพานมันจะเปลี่ยนเฉพาะสายพานอย่างเดียวได้ไหมหรือว่า อุปกรณ์ส่วนร่วมอื่นๆมันเสียหายตามมาด้วยนะครับ ดูเลขไมล์ก่อน เป็นไปไม่ได้รถคันนี้ น่าจะไม่ใส่สายไมล์สายไมล์ขาดแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยนะครับ ถอดดูกัน จะมีเบอร์ตัวทีเบอร์8เนี่ยที่ต้องใช้อ่ะ2ตัว ไม่รู้ว่าเป็นรถเดิมๆจริงหรือเปล่า เคยถูกถอดซ่อมมาหรือเปล่าแต่น็อตเนี่ยมันยังอยู่ครบ เตี๋ยเขาใส่น็อตทองมาแค่2ตัว ที่ตัวทีไอ้ลูกบล็อกเบอร์8เท่าไหร่ เอาเลย ใช้ฝีมือนะครับ ลูกบล็อกต้องดีนะครับ ลูกบล็อกไม่ดีอย่าทำนะครับ หัวน็อตมันจะเสีย ตัวนี้ลูกบล็อกเราเข้าไม่ได้แล้วก็ใช้ตัวทีไข บีบไว้ด้วย ตอนนี้ปั๊มลมทำงานอยู่ เดี๋ยวรอให้ปั๊มลมมันทำงานเสร็จก่อน มา ดึงน็อตออกก่อน
ปิดกี่โมงเนี่ย
ไม่เกิน2 ทุ่มครับ
ไม่เกิน2 ทุ่มเผื่อเสร็จพี่อาจจะมาเอาสัก2 ทุ่มกว่าๆได้ไหม
ได้ครับ
แต่ถ้าเสร็จก่อนหก
ดึงน็อตออกก่อนนะ
ฮะ
เปล่าพี่เดี๋ยวผมจัดการเอง
เออ งั้นพี่ไปก่อนลูกแจอยู่ที่รถนะ
ดึงน็อตออก น็อตออกหมดแล้วแล้วก็กระเทาะฝาครอบแท้งออกเบาๆ นี่ครับ ขาดจริงๆไม่มีล้อเล่น เห็นไหม ยับเลย มันขาดจริงๆว่านะ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันครับว่า หลังจากที่เราถอดฝาครอบแท้งออกมาแล้วอะ เจอว่า ไอ้นี่มันขาดจริงๆนะครับสายพาน นี่ครับ เอาเฟืองฝาครอบเฟือง สตาร์ทออกก่อน นี่ครับ เฟืองช่วยสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ สภาพเฟืองก็ยังดีอยู่ยังไม่เสียหาย เมื่อก่อนตัวละ900กว่าบาท ตัวนี้ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาตัวละ1,000กว่าแล้วไอ้เฟืองสไลด์ตัวนี้ ใช้บล็อกลมยิงออก ถ้ามันมีเฟืองสไลด์ช่วยในสตาร์ทในลักษณะเนี้ยอย่าใช้ค้อนตอกหรือว่าสกัดหัวน็อตออกเด็ดขาดนะครับ ถ้าปลายข้อเหวี่ยงมันคดนะครับ เฟืองตัวนี้ก็จะคดตาม เวลาเราสตาร์ทมันจะควงอย่างนี้พอมันควงปุ๊บมันจะมางัดกับเฟืองสไลด์ จะทำให้รถเราสตาร์ทยากทันทีนะครับ วิธีการแก้ที่ถูกต้องก็คือต้องผ่าเครื่องเอาข้อเหวี่ยงมาตั้งศูนย์ใหม่ หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนแขนข้อเหวี่ยงเลยนะครับเพราะว่าตอกแรงมันคดนะครับ ไม่สามารถดัดให้มันตรงเหมือนรถเดิมโรงงานได้นะครับ ซีลข้อซ้ายก็เริ่มรั่วซึมแล้ว ถอดนี้ออกต่อ วันนี้ก็วันอาทิตย์ ที่2 เมษายนแล้ว นี่รถคันนี้น่าจะขี่อย่างเดียว ดูฝุ่นเศษสายพานฝุ่นเศษคลัตช์ที่มันสึกหรอหรือไม่ก็ใบพัดลมมันดูดเข้ามาจากด้านข้างนะครับ ดูดิ นะครับหนาอยู่นะ ทีนี้เราก็ยกเอาล้อบีบสายพานมันออกมา แล้วก็ รุ่นนี้จะใช้อะไหล่ร่วมกับ Zoomer X นะ สไลด์ออกแล้วก็บีบ เนี่ยมันจะเห็นรหัสสายพาน ตีตาว่า KZL อย่างชัดเจนนะครับ รถคันนี้ก็จะมีหนึ่งเลยคือเปลี่ยนสายพาน นะครับ สอง เราดูเม็ดก่อน เม็ดรุ่นนี้ก็จะใช้กับ คลิกไอได้นะ หรือจะอาจจะเป็นของ Scoopy โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวดูรหัสชามมันก่อน ไม่เห็นแล้วมันเลอะมาก เม็ดก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับลูกค้างบน้อย ลูกค้างบน้อยจริงๆนะครับเข้าใจเลยนะครับ ยิ่งเดือนหน้าในลูกเปิดเทอมผมบอกเลยถ้าใครมีลูก2 คน 3 คนนะที่ยังเล็กและกำลังเรียนเนี่ย ผมบอกเลยผมเข้าใจเลยครับค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะสูง นะครับ เขาร้องขอว่าให้เปลี่ยนสายพานก่อนงบเขาน้อย กิฟล็อกตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยน นี่ แล้วก็ซีลตัวนี้1ตัว ซีลข้อ1ตัว ครับ ผมไม่แนะนำให้ใช้ลมเป่านะครับถ้าจะให้ดีผมให้เอาเป็นวิธีการ ใช้น้ำล้างออก ใช้น้ำล้างออกจะดี5 ทุ่ม นี่ครับ ประมาณนี้ ถ้าเป่ามันจะเป็นฝุ่นละออง ไปเข้าบ้านเขาเขาจะว่าเอาได้นะครับ ถ้าอยู่ในเมืองนะ ถ้าจะให้ดีก็ต้องใช้เป็นน้ำล้างเอา นะครับตากแดดเอาลมเป่าน้ำออกให้สะอาดก็พอ นะครับนี่ เทออกเลย นี่ครับ ประมาณนี้ เก็บของให้มันเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวให้ผู้ช่วยมาล้างให้ วันนี้วันอาทิตย์มีผู้ช่วย
สายพานนู้น
ผ่านละเอียดยับเลยตา
ไม่ไหวแล้ว
เขาบอกดีนะมันขาดไม่ไกลร้าน ถ้าขาดไกลร้านนี่เขียนแย่เลยเกียวอะ เลขนี่ scoopy รุ่นนี้นะครับจะให้ความรู้อย่างหนึ่ง มันใส่โช้คสปริงใหญ่มากไม่ได้นะ เนี่ย สปริงมันจะไปเบียดกับหม้อกรอง นะครับไปเบียดกับหม้อกรอง ทำให้สปริงสูญเสีย ความเป็นอิสระในการยุบตัวขึ้นลงนะครับ หลายคนไม่รู้เรื่องไปใส่แต่โช้คใหญ่ๆสุดท้ายก็สปริงงัดมาด้านนี้นะครับ ก็ทำให้สปริงเสียค่าเคแล้วก็เสียอิสระในการยุบตัวขึ้นลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับอาจจะไม่มีผลแน่นอนนะครับมีผลแน่นอนนะครับระวังไว้ดีๆนะครับรุ่นนี้ใส่โช้คใหญ่ไม่ได้ต้องเป็นโช้คของเขาโดยตรงนะครับก็เนี่ย เส้นผ่าศูนย์กลางก็ไม่ใหญ่มากอันนี้มันเป็นโช้ค YS แต่มันเป็นมันขดสปริงมันไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สั้นๆแต่ น่าจะได้ใจความไม่น้อยก็มากนะครับสำหรับ Honda PCX ไม่ใช่ Honda Scoopy i ไฟเลี้ยวบังลมนะครับรุ่น S12 นะครับ S12 นะครับมันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา เนี่ย เบรกเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา ข้างเนี้ย ครับปั๊มบนจะเป็นเบรก เนี่ยมันจะโยงอย่างนี้นะครับ ลูกสูบรุ่นนี้จะมีอยู่ปั๊มใหญ่ ลูกสูบ3ลูกนะครับผ้าเบรก จะใช้คนละแบบกันกับพวก PCX นะครับใช้คนละแบบกันนะครับต้องเป็นของเขาโดยตรง นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ